สวัสดีสาวกออสตุทุกท่าน และก็มาพบกับคอนเทนต์1 vs 1ตัวตึงที่ห่างหายกันไป นานนานและรอบนี้ก็มาพร้อมกับไอดีโคตรตึงที่จะดาวเบิ่มๆที่ไม่ใช่ของผม เป็นของร้านอีดิทเมย <laughs> อีดิทเมยอีดิทเมยมาอีกแล้วกับร้านอีดิทเมยใครที่อยากได้ไอดีโคตรตึง ตึงแบบตึงเปี้ยตึงเปี้ยก็เข้ามาที่ร้านอีดิทเมยลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ แล้วกดเข้ามาด้านล่างคลิปนี้แล้วก็เข้ามาที่คาขายดี <laughs> ไอ้ผู้นี้อะไรนี้ แล้วก็เจอกับไอดีเบิ่มเบิ่มทางฝั่งของร้านอีดิทเมยก็จะมีหลายไอดีให้ทุกคนเลือก บอกคำเดียวว่าเทพทุกไอดีนะครับไอดีไก่ก็เทพนะบอกเลย สตาร์พาร์ทโคตรเยอะไม่ใช่ดิสตาร์ดัตโคตรเยอะครับน้องๆตึงเปี้ยไอดีหลักพันรับรองว่าเล่นยันติดบอร์ดได้เลยนะตึงเกินไป แล้วก็ตัดมาในคลิปแบบโคตรตึงกูจะเดินทำไมกันล่ะดิและนี่ก็คือตัวละครที่แบบสุดตึงที่เสาหลักนะครับเดี๋ยวเสาหลักน้อยใจผมจะใส่เป็นออฟไฟให้กับพี่แกไปเลยแล้วกัน <laughs> เสาหลักน้อยใจนะฮะเพราะว่าฮันเทนงูนั้นมีออฟประจำตัวของพี่แกและเมื่อพี่แกมีออฟประจำตัวพี่แกก็จะโคตรตึงเมื่อมีหำโผล่ขึ้นมาเพิ่มอีก2หำบอกคำเดียวว่าเป็นหำธาตุมืดกับธาตุแสงนะครับหรือเปล่าหรือตอนแรกมันมีธาตุมืดอยู่แล้วป่าวะก็เข้ามาเลยกับการดวลเดือดอันแสนสุดตึง ระหว่างเสาหลักแห่งความรัก ชื่ออะไรนะลืมและก็ฮันเทนงูกับอสูรค้างขึ้นอันดับที่4บอกตรงนี้เลยนะครับว่าแม่งตึงเปี้ยตึงแบบตึงหนังยางแบบไม่หย่อนน่ะ คือแม่งตึงจริงๆนะครับคู่นี้เมื่อเราจัดเข้ามาในเกมตัดเข้ามาในเกมได้แล้วเนี่ยเราก็ปั๊มตัวเงินก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องกันด้านหน้าก่อนไม่งั้นบ้านแตก <laughs> เราเข้ามากันด้านหน้าแบบเบิ่มๆคือลือแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็รอตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็ต้องกันนะไม่งั้นบ้านแตกก่อนเริ่มงานแน่นอนนี่ตีไปครับ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จริงๆต้องการตรงนี้นะแต่ว่าตังค์ไม่มีนะครับเราต้องการด้านหลังถ้าไม่กันด้านหลังแล้วก็บ้านคุณอาจจะตูดแหกขาดากได้เลยทีเดียว เฮ้ยกดเข้าไปจึ้งนี่ ถ้าเราไม่กันแล้วเราก็เราสู้คิดแน่นอนครับผมและจังหวะนี้เราจะทำการปั๊มตังค์แบบเบิ่มๆคือหรือเราจะยัดทุกอย่างให้กับตัวเงินทั้งหมดจนกว่าเงินจะตันและก็มาเจอกันอีกครั้งตอนเงินตันเอาเลยฮะเมื่อเราพับตัวเงินได้อย่างเต็มที่หมดแล้วเราก็ถึงเวลาที่จะวางฮันเทนงูตรงบริเวณด้านบัฟแล้วก็ตัดห้ำออกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็นตัวธาตุพืชเพื่อทำการตีติดสตันแบบเบิ่มๆแล้วก็ทำการอัปเกรดเข้าไปแบบ OP เฮ้ย damage เป็นแสนที่กระจุมปิดที่สุดแล้วก็อัพตัวหลักเข้าไปตัดห้ำอีกหนึ่งจึ๊ก งอกออกมาเป็นบักน้ำแล้วก็หมักสายฟ้านะฮะเมื่องอกเป็นบักน้ำบักสายฟ้าออกมาแล้วก็อัปเกรดเบิ่มๆคือลือตันไปอีกหนึ่งแล้วก็อัปเกรดสายฟ้าเบิ่มๆคือลือตันไปอีกหนึ่งกลายเป็น5ห่ำพิฆาตจักรวาล1 2 3 4เดี๋ยวนะนี่มัน4ห่ำพิฆาตจักรวาลนะครับในการเอามิดไล่แทงเบ้าหน้าแล้วก็หลายสถานะรวมกันเป็นหนึ่งและเมื่อทำการอัพตัวหลักให้เบิ่มแล้วแล้วก็จะทำการรวมห่ำกันได้มาเป็นหลายห่ำเหมือนงอกมาอีกห่ำเฮียกูจะอธิบายยังไงวะก็คือออกงอกมาหลาย หลายดุน <laughs> ไอ้เชี่ยอธิบายยากจะจัดเนี่ยกายร่างรวมดุนเนี่ยโอ้โห ซิกแพคแบบล้ำๆเลยทีเดียว เมื่อกายร่างรวมดุนไปแล้วก็จะแปะไปกลายเป็นธาตุพืชติด stun ไปก่อนนะแบะ แบะ แล้วมาทำการอัปเกรดห้ำตรงกลางแล้วเนี่ยก็จะเป็นพ้นไฟบรรลัยกัน นี่งอกมาอีกสองหำแล้วนี่พ้นเอ้ยพ้นเอ้ยพ้นแบบดุดันไม่เกรงใจใคร แล้วก็งามไปอีกนี่ไหดาออกมาอีกหนึ่งหำเออพ้น เยอะเยอะ <laughs> เน้นอลังการไว้ก่อนเพราะตอนไว้ และอะไรมันดังอีกวะเนี่ยเอ้ย กูอ่านคลิปทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที่ไอ้สัตว์เอ้ยฟังเสียงไปก่อนแล้วกันนะครับ คือเสียงแจ้งเตือนรถอะ <laughs> มันดัง คือเอ๊ะ จะดังทำไมวะเฮ้ยเมื่อเราอัพตันแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถงอกหำโคตรบิ๊กใหญ่ออกมาได้อีกข้างหลังอีกหนึ่งหำนี่มันจะชูคอฟออยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมชูคอฟอเสร็จแล้วก็ มีหลายหำไม่ใช่ มันไม่ได้งอกหลายหำเป็นหนึ่งหำมันงอกหลายหำขึ้นมาให้เราอัพหลายหำในที่กูพูดอะไรให้มันงงอะเอาง่ายๆคือผมต้องอัพมันทุกหำอะเข้าใจปะถึงว่ามันจะโหดขึ้นนะครับตอนนี้มันก็พ้นแบบตีขั้นหนึ่งแบบเฉยๆไงแต่ตรงกลางมันตีขั้นแรงสุดก็คือ3 ล้านไง เราก็ต้องทำการอัปเกรดห่ำข้างๆเอาไปอีกอ่ะมันขยายอีกด้วยนะเราต้องจิ้มดีๆนะเห็นปะเห็นปะมันมีห่ำต่างๆขึ้นมาเว้ยเชื่อเรายากนะในการกดอัพแต่ละห่ำนะ <laughs> ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปกดอัพแต่ละห่ำให้มันเลิกวุ่นวายกับเราเนี่ยเราก็ทำการที่จะ ไปลงเสาหลักอีกตัวหนึ่งก่อนนะก่อนที่จะหมดเวลาในการอัพห่ำที่ยุ่งยาก มัน3 ล้าน10 ล้าน20 ล้านอะไรก็แล้วแต่นะครับคือมันหลายห่ำไง หลายห่ำเราอัพยาก ทำไมไม่รวมกันห่ำเดียววะกูจะได้อัพง่ายๆผมก็เลยตัดสินใจนะครับขั้นตรงนี้เลยว่า ผมไปอัพเสาหลักก่อนนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย คลิปนี้อาจจะจบลงด้วยการอัพหำเพียงเท่านั้น <laughs> เราจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> ใช่เราจะไม่ได้ทำอะไรเลยกับไฮด้านะครับตัวนี้คือ เฮ้ยทำไมไม่ให้มันอัพง่ายๆวะคือตัวเดียวจะได้อัพห่ำเดียวแบบสุดห่ำไปเลยอะไรเงี้ย แม่งยุ่งยากจัดและแล้วผมก็วางเสาหลักแบบต้องดูระยะเป้าก่อน นี่ตรงนี้เลย <laughs> เขามีหลายห่ำใช่ไหมแต่เสาหลักเราไม่มีห่ำไง ไม่มีห่ำแล้วเนี่ยเราก็สามารถวาง8ตัวได้ <laughs> ไอ้เชี่ยไม่เกี่ยวเลยพอเราวาง8ตัวแล้วเนี่ยหลายห่ำก็จะสู้เราไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเป็นสาย เราเป็นเสาหลักนะฮะ
กูนึกว่าเจ๋ง
ที่สุดแสนเบิ้มคือลือเลยทีเดียวคือนมเบิ้มเบิ้ม <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย เสาหลักที่แบบเบิ้มเบิ้มคือลืออีกตัวหนึ่งนะครับคือแบบความยิ่งใหญ่ตระการตาความ damage อันอลังการความโหดนะฮะ ของนะฮะของฮิตสุริชื่อเหี้ยอะไรวะ <laughs> นั่นแหละนะครับ ในการโจมตีที่แสนรุนแรงด้วย damage โอ้โหดูดิ6 ล้านนะครับพร้อม skill กดของเขายังแทบไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ก็แรงแล้วเมื่อทำการกดไปแล้วเนี่ย damage จะเด้งขึ้นมาแบบโคตรเยอะนี่กดไปแล้ว นี่ดู damage เด้ง damage ตอนนี้7 ล้าน เด้งมาล้านหนึ่งนะครับก็แรงอ่ะ <laughs> ก็แรงผมก็เลยทำการวางไปเลย8ตัวแบบเบิ่มๆนะครับดูนะครับไฮด้าไหลหำมาเจอกับเสาหลัก8ตัว จะเอาอยู่หรือไม่นะฮะคือ ไอ้เหี้ยไฮล่าไหลหำนี่คือทุกสถานะรวมกันในตัวเดียวนะเว้ย stun slow ติด burn ทันจิโร่ไม่รู้ว่า burn ทันจิโร่แม่งมาอยู่ในตัวนี้ได้ยังไงนะครับแถมมี stun มี ทุกอย่างอ่ะเอาง่ายๆคือแม่งมีหมดนะครับในตัวเดียว คือแม่งเทพอ่ะมี slow air ตีแอร์มี 0.1 มีผมไม่รู้อธิบายความเทพยังไงนะครับตอนเนี้ย วางเสาหลักให้แบบเบิ่มก่อนแล้วเราก็จะวิ่งไปอัพฮันเทนงูนะครับให้ครบทุกหัวโดยการ สุ่มเมาส์ <laughs> สุ่มเมาส์นะใช่ฟังไม่ผิดนะครับโดยการสุ่มเมาส์ครับทุกคนโอ้โหอันนี้ว่า8ตัวยังไง1 2 3 4 5 6ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะนี่มัน7เอ้ยมันเลยหน้าไป1ตัวนี่ว่ากูนึกว่าไอ้ตัวนี้มันวางเกินเข้าไปได้ไม่ใช่1 2 3นี่เฮ้ย ไอ้เหี้ยตอนแรกผมเข้าใจผิดนึกว่าวาง9ตัวครับแต่มันโดดไปข้างหน้าและ animation effect มัน bug เห็นไหม ดูดิเนี่ยนับดีๆ1 2 3 4 5 6 7 8คือตอนนี้มันครบ8แล้วครับผม ไอ้เหี้ย โอ้โหไม่รู้อธิบายความโหดของพี่แกยังไง คือขนาดพี่แกก็เบิ่มแล้วอ่ะ คือพี่แกยังโหดอีกนะครับ
Easy.
สุดจริงดูการโจมตีแบบเป็นเส้นกลวยแบบนี้นะครับเป็นการโจมตีที่ตึงพอๆกับ LE ไม่ใช่พอดิตึงน้อยกว่า LE เป็นนิดนึงนะครับดูการโดดแทงของพี่แกแบบโคตรรัวจั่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 วเลย ไอ้ จั่วจั่วจั่วมีแจ๊บแจ๊บเข้ามาที่ไม่ใช่นะเว้ยไอ้เหี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะดู ลองเงินอีกแป๊บหนึ่งให้เงินไม่พอ ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง เรียบร้อย บอกคำเดียวนะครับไม่ต้องกดบัฟพี่แกก็เทพแล้วเอาละฮะจังหวะนี้ครับผมจะขายพวกนี้ทิ้งไปเลยเพราะว่า2ตัวนี้แม่งตีแอร์ได้ทั้งคู่ ผมจะเข้ามาดูความเทพของฮันเทงูโดยการสุ่มอัพที่ห้ามมันไล่ห้ามดูตอนนี้ห้ามขั้นโจมตีขั้นแรกไง เราต้องอัพไล่ห้ามให้มันโจมตีโคตรโหดเดี๋ยวนี่นี่ต้องคลิกดีๆคลิกดีๆเล็งแม่นๆเล็งแม่นๆนั่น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 ยังมีอีกหัวอีกหำเอ้ย เฮ้ยจะร้องไห้ ทำไมไม่ทำให้มันมาอัพง่ายๆวะไอ้สัตว์เอ้ยเอาแล้วผมเริ่มหัวร้อนเริ่มอุ่นๆแล้วฮะในการคลิกเลือกหำของเขานี่2 ล้านครับธาตุไฟอันนี้ยังไม่อัพนี่อัพไปแล้วครับเป็น3 ล้านถ้าโดน buff รีเข้ามานะเป็น5-6 ล้านนะครับโดยประมาณนี่ เฮ้ย9 วินาทีตัวนี้ครับติด slow ครับผมแอร์ได้ด้วยนี่หำอันไหนวะ หำอันนี้หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยช็อตออกมา โคตรเบิ่ม นี่เบิ่มจัดคือมีทุกธาตุอยู่ในตัวเลยนะครับธาตุไหนแพ้ทางอีก5 6 7ธาตุมึงก็ชนะเอาจริง นี่ยังมีนี่โอ้ยเชี่ย 0.1 วิไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยตึงเฮี้ยเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ห่ำนี้ 0.1 วิเรามาดูว่าห่ำไหนกันแน่ นี่รออีก 2.3 ล้านไอ้เหี้ย 2.3 ล้านไอ้สัสก็มาดีครับ 2.3 ล้านมันแค่แบบเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละ ตอนนี้เราก็ดูมันเป่าโชว์ความแรงของห่ำไปก่อนนี่เป็นไง เมื่อเราอัพตันแล้วเนี่ยถ้า Animation Effect ของแต่ละห่ำมันจะเปลี่ยนไปเว้ยนี่ดูพ่นแบบติดเลือดไหลติด slow ติดแช่แข็งติด stun ติดนั่นติดนี่ติดแม่งทุกอย่าง <laughs> นะฮะทุกสถานะยกเว้นนะครับพี่น้อง
บ้า
<laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ พี่น้องมาจากไหนวะเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะเก็บเงิน2ล้านมาอัพห่ำนี่นะครับที่มีความเร็วถึง 0.1 วินะฮะ ใช่ครับโคตรรัวเลยครับห่ำนี้น่าจะแทงแบบยับเยินอ่ะเดี๋ยวมาดูห่ำนี้ตอนมันแทงกันนะครับว่าจะโหดแค่ไหน
กูนึกว่าเจ๋ง
แล้วก็บูตระยะของห่ำไปอีก100นะครับบอกคำเดียวว่าห่ำนี้โหดสัตว์รัสเซียแน่นอนมา เอาละครับจะได้แล้ว จะได้แล้ว ถึงมันได้แล้วกูยังไม่ได้กดอัพเลยใช่ <laughs> นี่อัพไปเลย ตอนนี้ครับระยะเป็น100นี่โอ้โหดู โอ้โหโอ้จะ ดูความซอยของห่ำ 0.1 นี่ครับเหี้ยอะไรเนี่ย ยัดเข้ คือแบบซอยยิกซอยยักษ์นะครับโอ้โห ถ้าแบบนี้ผมไม่คิดไม่ฝันเลยครับผมถ้าแบบเสาหลักความรักโดนเข้าไปนะ <laughs> น่าจะจุกนะดูเชี่ยพูดเชี่ยอะไรเนี่ยคือแบบ โอ้โหโดนชกเข้าไปนี่คือแบบน่า จะเดี้ยงไง <laughs> ไอ้เหี้ยซอยจัดเลยดูดิ 0.1 ยีวิ เหี้ยโอ้กลับมาดูทางฝั่งของเสาหลักกันก่อนนะครับเนี่ย damage ของพี่แกนั้นก็ตึงเปี้ยพอประมาณสมควรนะ แต่ห่ำนี้เนี่ยกว่าจะอัพได้นะครับ โอ้โหค่ารุนแรงเฮ้ยดูข้างหน้านี่มันอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูงงละดูดิเชี่ยมีพ่นไฟที่พื้นด้วยแล้วแต่ละห่ำดูปุ่มห่ำก่อนเฮ้ยห่ำไหนยังไม่ได้อัพอีกวะโอ้ห่ำมันเยอะเกินไปเลือกยากเหลือเกิน เลื่อนเข้าไปครับผม7 ล้าน3 ล้าน 170,000 0.1นี่ 3.14 ล้านนี่ยังไม่ได้อัพเนี่ย โอ้ย ต้องรอเงินอีกเป็นล้านนี่ ทำไมไม่อัพตัวเดียวให้หมดทุกห่ำไปเลยวะเฮ้ยเย้เย้ไอ้ฟุตมึงทำให้มันดีๆหน่อยดิแบบนี้เด็กตาลายเนี่ย ไอ้เหี้ยเด็กไม่ใส่แว่นออฟตูดนี้ตาบอดได้เลย <laughs> ไอ้เหี้ยแค่เลือกอัพนี่มันยากจัดๆแล้วเนี่ยโอ้โหจะเลื่อนเจอไอ้เหี้ยแต่ละหำทำไมไม่คลิกที่หำข้างหลังไปเลยวะจะได้อัพทีละหำไม่อ่ะเฮ้ยอันนี้ก็ยังไม่ได้อัพไอ้เหี้ย โอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนไปนะเลื่อนไปทีละหำเรื่อยๆครับ <laughs> คลิกก็จะลำบากอยู่แล้ว อยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวนั่นเมื่อกี้ หำพิเศษหรือเปล่าเมื่อกี้หำพิเศษหรือเปล่านี่ 1.6 ล้านครับโอ้หำติด burn ทันจิโร่ โอ้โห ไหนวะ burn อยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ย เฮ้ยสายฟ้าหรือเปล่าเฮ้ยเชี่ย หำช็อตสายฟ้าอ๋อหำข้างหลังนี่มันพ่นลงมานี่ว่า ใช่ป่าวะเฮียระยะ90ไม่ใช่แล้วอันนี้มันเกินระยะชกแล้วเนี่ย <laughs> เล็งเข้าไปครับทุกหำทุกอย่างที่อยู่ในนี้เราเล็งให้หมด เกิดกำเนิด skill เพ่งมองทองค <coughs> มีอันไหนยังไม่ได้อัพวะก็มี10 ล้าน อันนี้13 ล้านเอ้ยทำไมตรงนี้มันแรงกว่าเขาบนดีวะ3 ล้าน และไอ้เจี๊ยมันปุ๊บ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 ไปมันไวเกินไอ้เจี๊ยกูอัพหมดหรือยังวะเนี่ยผมกำลังคลิกเลียงหัวเลยนะครับผมไม่รู้ว่าอันไหนมันหมดหรือยังตอนนี้กูแสบตาไอ้เหี้ยเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมันลุมโจกมันลุมโจกตุ้ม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 เละไอ้ <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูลุมอัพตั้งนานมึงแตกง่ายเกินไปหรือเปล่าแพ้แล้วนะครับคือใช่แพ้แล้ว <laughs> Fuck.